พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์ คุ้มฉายาองคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่เจ้าหน้าที่ในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสและยะลาเพื่อเป็นขวัญกำลังใจโดยที่ว่าการอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสเชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่เจ้าหน้าที่ในพื้นที่อำเภอตากใบ 30 ชุด ส่วนที่หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 48 จังหวัดนราธิวาสเชิญสิ่งของพระราชทานมอบให้แก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติภารกิจในอำเภอเจาะไอร้อง 50 ชุด ที่กองร้อยทหารพรานที่ 4613 จังหวัดนราธิวาสเชิญสิ่งของพระราชทานมอบให้แก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติภารกิจที่อำเภอรือเสาะ 50 ชุด และที่ชุดคุ้มครองตำบลบ้านแหรจังหวัดยะลาเชิญสิ่งของพระราชทานมอบให้แก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติภารกิจที่อำเภอธารโต 50 ชุด จากนั้นเดินทางไปยังห้องประชุมค่ายสิรินธรอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีเพื่อร่วมประชุมรับฟังสรุปสถานการณ์ในจังหวัดชายแดนภาคใต้และติดตามการดำเนินงานโรงเรียนพระดาบสจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ตั้งขึ้นเพื่อให้เยาวชนในพื้นที่จังหวัดปัตตานียะลานราธิวาสสตูลและสงขลาที่ขาดโอกาสทางการศึกษาได้ศึกษาเล่าเรียนสามารถนำความรู้ไปประกอบอาชีพให้เหมาะสมกับบริบททางสังคมศาสนาและวัฒนธรรมท้องถิ่นสามารถใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันท่ามกลางความแตกต่างหลากหลายได้อย่างสันติ ต่อจากนั้นเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่เจ้าหน้าที่ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบณกองร้อยทหารพรานที่ 4402 จังหวัดปัตตานีเชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติภารกิจในอำเภอทุ่งยางแดง 50 ชุด ส่วนที่โรงพยาบาลปัตตานีจังหวัดปัตตานีเชิญสิ่งของพระราชทานมอบให้แก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ 2 ชุด และที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์จังหวัดสงขลาเชิญสิ่งของพระราชทานมอบให้แก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ 6 ชุด การได้รับสิ่งของพระราชทานช่วยบรรเทาทุกข์แก่ประชาชนและสร้างขวัญกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นอย่างมากนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้